สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีค่ะ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันจันทร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ แต่ว่าเลขเด่นประจำวันหลุดติดต่อกันสามวันแล้วนะคะ ทุกคนคะอยากหยุดก็หยุดก่อนสำหรับผู้ใดที่ตามเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะ เรามาดูวันที่สามค่ะทุกคน วันที่สามใจให้ศูนย์และแปดนะคะ ทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้มาห้าห้าเจ็ดแปดห้าเด่นมาแปดพี่น้องใจจับคู่หลุดอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เลขแปดในวันอาทิตย์ก็มีนะคะ ทุกคนแปดห้าแต่ว่าจับคู่หนึ่งกับเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องค่ะก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ได้นะคะ ทุกคนก็เลยหลุดนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดก็มาแปดนะคะ เลขเด่นประจำวันหนึ่งกับหกก็หลุดนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็หลุดสามหมื่นต่อกันแล้วพี่น้องเลขเด่นประจำวันนะคะ เอามาลุ้นต่อวันที่สี่แล้วพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักก็ขอให้ปังๆมันๆนะคะ ผู้ใดบ่มักเลื่อนผ่านได้เลยพี่น้องแล้วแต่ความชอบความสมัครใจของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะคะ ปัจจัยเป็นของท่านเองไม่ใช่ของแอดมินโปรดใช้วิจารณญาณในการจับจ่ายนะคะ ทุกคนค่ะมาดูค่ะสำหรับวันที่สี่นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่เลขเก้าและเลขสี่เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกท่านเก้าค่ะเก้าห้า เอฟ ซี ขาสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ ทุกคนสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน มีเข่าไม่หลุดเดี๋ยวพี่น้องถ้าไพ่บ่มักจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ ทุกคนขาเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสี่สี่นะคะสี่ห้าสี่เจ็ด สี่แปด สี่สองค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่เก้าสี่สี่เก้า คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะเมื่อนี้ใจมักเนาะค่ะพี่น้องคะใจมัก เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องก็สามารถตามได้นะคะพี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านได้นะคะ เรามาดู เลขเด่นประจำวันค่ะใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ เหลือสี่คู่นะคะทุกคนค่ะมาดูนะคะ บางคู่ก็มีในนี้บางคู่ก็ไม่มีนะคะทุกคนตัวเลขหลายตัวก็ไม่ได้จับให้พี่น้องบางมือนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดค่ะทุกคน สองกับเจ็ดนี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน นะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดมาดูนะคะ เด่นแยกอยู่ที่เก้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นเก้า สอง สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้านะคะ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้าจับให้เก้า สอง สอง เก้าใจบ่ได้จับให้ถ้ามักก็ตามได้นะคะสี่ค่ะสี่ สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่วันนี้ก็ จับให้ทั้งสี่ สองทั้งสี่ เจ็ดนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะทุกท่าน ชอบก็สามารถตามได้ไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นเคยเนาะค่ะสถิติกับมิเข่าไม่หลุดพี่น้องค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ